ย้ายมาที่นอร์เวย์ก็คือทุกอย่างก็คือใหม่หมดทุกอย่างทั้งเรื่องการใช้ชีวิตทั้งเรื่องสภาพอากาศการปรับตัวเข้ากับครอบครัวที่โรงเรียน
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเด็กวัยรุ่น ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เขามีความสามารถหลายๆด้าน จากเด็กอายุ 15 เข้ามาอยู่โลกใหม่ แตกต่างทุกอย่าง สังคมวัฒนธรรม ภาษา และอาหาร แต่เขามีมุมมองอย่างไร ที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ ได้อย่างไม่รู้สึกยากลำบาก และมีความสุขที่จะทำมัน เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะ กับน้อง Firld Sorrawit Nopsri เดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าดาวมาอีกแล้วนะคะ หลากหลายเรื่องราวของคนไทยในนอร์เวย์ lifestyle อาชีพและเรื่องราวสนุกสนานร่าเริงนะคะ วันนี้ป้าดาวจะมาแนะนำพูดคุยกับหนุ่มน้อยน่ารักนั่งข้างๆ เดี๋ยวเราแนะนำเขาก่อนนะคะ น้องฟิลนะคะ Sorrawit Nopsri นะคะ น้องฟิลเนี่ยนะคะ เป็นเด็กวัยรุ่น อายุณตอนนี้ 27 เอง ติดตามคุณแม่มาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วมาอยู่ในโลกใหม่เนี่ยเขาต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง จากเป้หนึ่งใบและกระเป๋าหนึ่งใบมาอยู่นอร์เวย์กับคุณแม่ เรามาฟังกันดูนะคะ เริ่มต้น
ครับผมสวัสดีครับก็ผมฟิลนะครับก็
สวัสดีค่ะ
ย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ตอนนั้นก็อายุ15ปีนะครับก็ สะพายเป้มาหนึ่งใบครับแล้วก็กระเป๋าเดินทางอีกหนึ่งใบตอนนั้นก็คืออยู่ช่วงประมาณม.4 นะครับก็ ย้ายมาที่นอร์เวย์ก็คือทุกอย่างก็คือใหม่หมดทุกอย่างทั้งเรื่องการใช้ชีวิตทั้งเรื่องสภาพอากาศการปรับตัวเข้ากับครอบครัวที่โรงเรียน แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของภาษานะครับก็คือมานี่เราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า
นาน
ที่ประเทศนอร์เวย์เขาใช้ภาษานอร์เวย์นะครับก็ ต้องเริ่มเรียนตั้งแต่ A B C นะครับแล้วก็นับเลข1 2 3หัดตั้งแต่นั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆเพราะว่า เป็นภาษานี้เป็นอะไรที่ยากมาก
แล้วนะตอนนั้นเรารู้สึก เรื่องของการปรับตัวสำคัญที่สุดเนาะ
ๆใช่ครับ
ยากไหม
เออ ยากในระดับหนึ่งครับเพราะว่า ความเป็นไทยกับความเป็นฝรั่งเนี่ยแบบเหมือนหน้ามือกับหลังมืออ่ะ
ใช่
<coughs> อ่ะยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างอยู่เมืองไทยเนี่ยเราทานข้าวสามมื้อใช่ไหมพอมาอยู่ที่นี่ เขาจะทานมื้อค่ำแค่มื้อเดียวส่วนมื้ออื่นๆเขาก็จะเป็นแค่แบบขนมปังทาเนยขนมปังทาแยมขนมปังแฮมชีสอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
ฝรั่งเขาก็งงนะว่าเออทำไมเราทานข้าวสามมื้อ
ใช่
หรือว่าตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ชอบให้เราอยู่ที่บ้านช่วยงานบ้านทำความสะอาดเก็บบ้านช่วยงานต่างๆเพราะเมื่อตอนนั้นก็คือที่บ้านก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเขาก็ให้ช่วยงานที่บ้านใช่ไหมครับแต่พอเราย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์พ่อเลี้ยงเขาจะบอกว่าเออเนี่ยเธอออกไปเล่นข้างนอกสิออกไปเล่นกับเพื่อนสิเธอไม่ต้องมาทำอะไรที่บ้านนะ <laughs> มันก็แบบฮะ
เออ
<laughs> ประมาณนั้นแต่แม่ก็จะเป็นอีกแบบแม่ก็อยากให้อยู่มาให้ช่วยงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อื ม
หรือแบบอีกเรื่องหนึ่งก็แบบอย่างเช่นการใช้เงินอะไรเงี้ยครับคือตอนนั้นเราก็เริ่มทำงานพาร์ทไทม์เราก็จะได้เงินแบบประมาณอาทิตย์ละ400ก็เดือนละประมาณ2,000ใช่ไหมครับพ่อเลี้ยงเขาจะสอนให้เราคนที่นี่เขาจะสอนให้ใช้เงินเขาบอกว่าเงินหามาได้เธอก็ต้องใช้
อือฮึ
แต่ไม่เหมือนคนไทยที่ว่าเงินหาได้เราต้องเก็บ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 เราก็แบบ
เก็บ
ฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้ หรืออีกเรื่องนึงก็เป็นแบบเรื่องการไปโรงเรียนครับอย่างตอนอยู่เมืองไทยพ่อแม่ก็แบบถึงโรงเรียนจะอยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ก็แบบพ่อแม่ก็ขี่รถไปส่งใช่ไหมครับ แต่พอมาอยู่ที่นี่พ่อเลี้ยงก็ให้ขับจักรยานไปโรงเรียนแล้วแบบ หรือเดินไปหรือขับจักรยานก็คือที่นี่คือเราต้องทำทุกอย่างเลยตัวเองต้องดูแลตัวเองทุกอย่างซึ่งมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกับไทยที่จะมี ผู้ปกครองคอยดูแล
อืมแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึก happy
ก็ happy ได้แบบได้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับคือตอนนั้นที่เราย้ายมาแล้วก็
อืม
เราก็ตั้งใจมาหาสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วแต่มันก็จะมี contrast ค่อนข้างสูงในการใช้ชีวิตที่บ้านนะครับ
อืมแต่ว่าป้าว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าตัวเองการเรียนรู้การอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาขึ้นมันทำให้เราประสบการณ์มีประสบการณ์มากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อืมปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยน้องฟิลทำอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันก็ตอนนี้ผมก็เรียนปอตรีอยู่สองสาขานะครับก็คือสาขาแรกก็เกี่ยวกับสาขานวัตกรรมแล้วก็บริหารจัดการนะครับก็ปี3แล้วก็เรียนปี2สาขาบัญชีครับที่มหาลัย Høgskolen i Østfold ก็จะอยู่ทาง อยู่ประมาณห่างประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจากเมืองหลวงออสโลครับแล้วก็ทำงานที่เป็นเหมือนบ้านคนพิการนะครับของ Fredrikstad kommune ก็คือดูแลคนพิการที่นั่นครับแล้วก็
อ๋อ ดูแลเออ
ทำงานที่ร้านอาหารไทยนะครับร้านถิ่นฐานไทยฟู้ดอยู่ที่เมืองซัสโบกครับ
โอ้โหสุดยอดมาก่ๆเลยทั้งทำงานด้วยทั้งเรียนด้วยและตอนนี้ที่เข้ามาออสโลนี้ก็คือ
ใช ใช่ตอนนี้ที่สาขาที่เรียนสาขานวัตกรรมและบริหารจัดการครับก็มีโอกาสให้นักศึกษานะครับได้ออกมาฝึกงานนอกสถานที่ก็เลยได้ฝึกงานอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลครับ
สุดยอดโอ้โหสุดยอดมากๆเลยอันนี้ปัจจุบันแต่ว่าน้องฟิวก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเพจด้วย
ครับผม ใช
แน่
่
เรื่องเพจเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง hobby ของเรานะครับก็มันก็เริ่มต้นเมื่อ summer ที่ผ่านมานะครับก็เราก็
เพิ่งเริ่มต้น summer นี่เอง
ใช่เมื่อ summer ที่ผ่านมาครับ ก็เริ่มเขียนเพจนะครับเกี่ยวกับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศนอร์เวย์นะครับก็ชื่อเพจว่า Field Team Norway นะครับก็เขียน Field เว้นวรรค TEAM แล้วก็ Norway นะครับ Field Team Norway ใช่
มีคนติดตามเยอะไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีคนติดตามประมาณ10,000กว่าคนครับในเพจของผม
โอ้โห แล้วส่วนมากเน้นไปในเรื่องอะไรนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการศึกษาครับเกี่ยวกับคนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากมาศึกษาต่อที่ประเทศนอร์เวย์
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในนอร์เวย์แบบ tips แล้วก็ trick เรื่องการปรับตัวอะไรต่างๆครับในประเทศนอร์เวย์
สุดยอดมากๆเลย น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ น้องเขายังวัยรุ่นมากๆเลย แล้วเขาทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ย ป้าเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ คนเราเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันทำได้มากกว่าที่คนมากกว่าที่เราคิดน่ะ พอเราคิดว่าเราทำได้แค่นี้ แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองทำดูเนี่ยนะ มันมากกว่าที่คิด เยอะกว่าที่เราคาดหวังอีกด้วย แต่ว่าณตอนนี้ น้องฟิลมีเป้าหมายอะไรอีกไหมคะ หลังจากสมมุติว่าถ้าจะจบปริญญาแล้วเนี่ย เราตั้งใจที่จะทำอะไรอีกคะ
ครับ คือความจริงที่ตั้งใจมาเรียนสายนี้เกี่ยวกับบริหารก็คือเราตั้งใจที่จะมีเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองหรือไม่แล้วก็อาจจะหางานแนวที่เราสามารถทำที่ไหนก็ได้ครับอันนี้ก็คือเป้าหมายที่วางไว้ อ่ะแล้วในเรื่องของธุรกิจก็แบบมองไว้เกี่ยวกับการอาจจะเป็นพวกการนวดไทยหรือการไปทำร้านอาหารไทยครับก็คืออันนี้ก็คือสิ่งที่มองไว้ครับในอนาคต
ในอนาคตทีนี้ป้ากลับมามองอีกมุมหนึ่งว่าที่เริ่มมาอยู่นอร์เวย์ขออนุญาตกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
อะไรที่ยากที่สุดสำหรับ ฟิลบ้าง ที่ยากที่สุดเลย
ถ้ายากที่สุดก็คือเรื่องภาษา
เรื่องภาษา
ใช่ คือแบบคือเรื่องภาษามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนอะเราโดยเฉพาะเรื่อง grammatic พวกเนี้ยคือมันค่อนข้างยากเพราะด้วยการที่มันจะไม่เหมือนภาษาที่ไทยที่แบบวันนี้ฉันกินข้าวพรุ่งนี้ฉันกินข้าวเมื่อวานฉันกินข้าวมันมีการผัน verb แล้วมันก็จะมีการผันแบบพหูพจน์เอกพจน์ คือแบบเป็นอะไรที่ปวดหัวมา
และสำเนียงแต่ละที่นี่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่จะมันจะมี dialect เยอะมาก
ใช่มันต้องมันคือมันต้องเข้าใจอันนะครับภาษาแต่ว่าที่ฟิลเรียนเนี่ยนะเขาใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษานอชคะ
เรื่องภาษา เป็นภาษานอร์เวย์ครับ
อ๋อภาษานอร์เวย์เลยโอ้โห
อืม ใช่ครับ
เวลาที่เขียนรายงานเวลาอะไรต่ออะไรก็เนี่ยทุกอย่างหมดเลยโอ้โหสุดยอด
ใช่ตอนนี้ก็คือเป็นภาษานอร์เวย์ทั้งหมดครับ
โอ้โห เก่งมากมากอ่ะโอ้โห
ขอบคุณครับ
แน่เราก็ฟังกันมาหลายคำถามแล้วนะคะตอนนี้จะถามน้องฟิลอีกว่า อะไรที่น้องฟิลชอบมากที่สุดเลยในนอร์เวย์
ที่ชอบมากที่สุดในนอร์เวย์ก็น่าจะคงเป็น ความเป็นนอร์เวย์ครับคือนอร์เวย์แบบมันจะมีเสน่ห์แบบ
ธรรมชาติหรือไง
อืมด้วยธรรมชาติด้วยผู้คนด้วยวัฒนธรรมอะครับมันแบบมีความเป็นนอร์เวย์แบบ
อืม
ความเรียบง่ายความที่แบบ
สบายสบายอะเนาะ
อืม ใช่
มัน
มันเรียบง่ายมันสบายแล้ว <coughs> แล้วทุกอย่างอะทุกอย่างก็คือ เหมือนทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อเราอะ นึกออกไหมคือแบบเช่นการทำงานเราไม่ต้องกลัวตกงานการป่วยเราก็ได้เงิน เออเรามีลูกเออลูกก็มีสวัสดิการ
อืม
เหมือนทุกอย่างมันสร้างมาให้เราอะแต่เมื่อเทียบกับที่ประเทศไทยคือทุกอย่างเราต้องสร้างเอง
เออใช่เออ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 ใช่คือหมายถึงสำหรับว่าคือที่นี่มันเหมือนกับว่าเป็นการดูแลชีวิตคนน่ะนะ
อันนี้คือในมุมมองผม ใช่ ใช่ใช่คำที่เขาเรียกว่ารัฐสวัสดิการนะครับก็คือ
รัฐสวัสดิการใช่
เรามีสวัสดิการทุกอย่างจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการป่วยการลาการ ไม่สบายไปหาหมออะไรพวกนี้ นะครับซึ่ง ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเป็นพื้นฐานที่ดีให้สำหรับทุกคนนะครับแล้วทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกัน
อืมอันนี้สำคัญที่สุดเลย การมีสิทธิเท่าเทียมกันและการรู้จักสิทธิประโยชน์ของตัวเองสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ชอบเดินทางไหมคะของนอร์เวย์ในนอร์เวย์มีที่เที่ยวให้เราดูเยอะแยะเลย
ถ้านอร์เวย์ก็อย่างหน้าร้อนก็จะเป็น summer ก็คือจะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับทางเหนือของประเทศนอร์เวย์มีเกาะลูฟุตที่เป็นเกาะที่สวยที่สุดในประเทศนอร์เวย์นะครับก็คือใครมาก็คือต้องไปที่นั่นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแสงเหนือนะครับช่วงหน้าหนาว
ตอนนี้เลยเนาะ
โอ้คือแสงเหนือ เหมือนที่เห็นใน National Geography อย่างนี้เลยอยู่ทางเหนือของนอร์เวย์นะครับ ส่วนทางใต้ก็จะเป็นเมืองใหญ่นะครับทางใต้เป็นเมืองใหญ่ของอย่างเช่นออสโลก็เป็นเมืองใหญ่หรือบาร์เกนก็เป็นเมือง ติดทะเลนะครับก็เป็นเมืองที่เป็นท่าเรือนะครับเข้าออก
อืม
ก็แต่ธรรมชาติก็สวยงามนะครับธรรมชาติที่นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีสกีด้วย ครับ
ชอบเล่นสกีไหมชอบหน้าหนาวไหมถามจริงๆแล้วอะ
ไม่ชอบหน้าหนาวแต่ชอบเล่นสกี
อ๋อ
<laughs> คือเราไม่ชอบความหนาวแต่คือสกีมันสวยแล้วมันสนุกไงตอนเล่นสกีนะอืมใช่
อื มแต่ปีเล่นไหม
เพิ่งมาหัดเล่นปีเนี่ยครับอืมใช่
อ่าโอเค สุดยอดสุดยอด
ครับ
เราก็ได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจากน้องฟิลมาแล้วนะคะทีนี้ป้าก็ยังมีคำถามอีกว่าถ้าสมมุติว่ามันจะมีน้องๆที่เมืองไทยในรุ่นเดียวกัน หรือว่าในขณะที่เขาจะย้ายตามพ่อแม่มาใน เหมือนกับตอนที่น้องฟิลมาเนี่ย น้องฟิลจะแนะนำอะไรเขาบ้าง
อย่างอื่นก็คือต้องเตรียมทั้งกายทั้งใจนะครับก็คือเรื่องกายคือสภาพอากาศที่นี่ก็คือ หน้าหนาวคือหนาวมาก หนาวแบบติด-5ติด-10 15นี่คือก็คือเรื่องปกตินะครับหน้าหนาวไม่ใช่เรื่องใหม่
เรื่องปกติ
แล้วหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันนะช่วงหน้าร้อน summer ก็คืออันนี้มันจะค่อนข้างต่างจากเมืองไทยที่เมืองไทยจะร้อนตลอดทั้งปีก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะครับเหมือนคนที่นี่เขาจะสอนว่าdet fins ikke dårlig klær, bare dårlig vær เอ้ยไม่ใช่ Motsatt det fins ikke dårlig vær, bare dårlige klær. โอเค
<laughs>
ก็คือมันไม่มีอากาศที่แย่นะครับก็จะมีแต่การที่เราแต่งกายไม่ดีนะครับเสื้อผ้าที่แย่
ไม่ดีใช่เองเออเออ
ก็คือการที่เราเตรียมตัวแต่งกายไม่พร้อมออกไปข้างนอก ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นคนที่นี่เขาจะสอนกันเนอะ
เนาะ
ส่วนในเรื่องของใจนะครับก็คือการอยู่ที่นี่มันการปรับตัวใหม่ๆค่อนข้างเยอะทั้งการ อย่างเช่นถ้าเกิดติดตามพ่อแม่มาเนี่ยก็คือจะต้องมีการมาปรับตัวเข้ากับ ครอบครัวใหม่นะครับ ซึ่งทั้งภาษาวัฒนธรรมทุกอย่างก็คือ เหมือนอย่างที่กล่าวมาข้างต้นคือมีหลายๆอย่างที่แบบค่อนข้างแตกต่างกันมากแล้วก็ อย่างที่โรงเรียนเนี่ยเรื่องการ คบเพื่อนในการที่เราสื่อสารไม่ค่อยได้อะมัน
อันนั้นคือปัญหาไหม
ใช่มัน สำหรับ เรี
สำหรับฟิวอะ
ยกว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่า
เออสุดยอดอันนี้ป้าชอบมากมากเลยคือที่ฟิวเล่ามาเนี่ยนะป้ามีความรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยฟิลมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายมันเป็นเรื่องน่าเรียนรู้อันนี้สำคัญมากๆเลยอยากบอกทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สำคัญที่สุดถ้าคุณเข้ามาในสิ่งใหม่แล้วคุณเรียนรู้แล้วคุณชอบความท้าทายเนี่ยนะคุณจะสนุกกับมันแล้วคุณจะไม่เครียดอะเนาะ
อืม ใช่บางทีเรามองว่าเป็นปัญหาเราจะไปรู้สึกเครียดกับมันว่าเออไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ไม่ได้แต่พอเรามองว่าเป็นความท้าทายมันก็เหมือนแบบอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่เราพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่
อย่างเช่นการสื่อสารกับเพื่อนเราก็ต้องพยายามฝึกภาษามากๆ
อืม
แต่พอเราเริ่มพูดได้แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มสบายขึ้นมันไม่ใช่แค่การหาเพื่อนอย่างเช่นการทำงานเนี่ยครับเราก็สามารถเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ได้แล้วการทำงานที่นี่ทำงาน 1 2 3 4 ชั่วโมงเราก็จะมีมันจะมีเงินเห็นเป็นก้อนอะนะใช่เงินที่นี่นะเงินโครน
เนอะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าขนาดเราเป็นนักเรียนเนาะ
ใช่
เราก็ยังมีเรามีเงินเก็บแล้วอะใช่ไหม
คือใช่คือตอนอย่างผมขอยกตัวอย่างตัวเองในการแดงตอนที่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเราได้เริ่มทำงานแค่ อาทิตย์ละ4 ชั่วโมงนะครับแล้วตอนนั้นเราอายุต่ำกว่า18ตอนนั้นยังได้ชั่วโมงละ100โครนนะครับ
อืม อืม
แต่อาทิตย์ละ4 ชั่วโมงเราจะได้อาทิตย์ละ400โครนใช่ไหมครับพอเราทำงาน4 อาทิตย์เงินออก2,000โครนเยอะ
โอ้โห
เยอะมากเลยครับยิ่งตอนนั้นเราเพิ่งย้ายมาเราตีเป็นเงินไทยใช่ไหมเรา2,000โครนไปคูณ5ช่วงนั้นเงิน5 บาทโอ้โหเงิน10,000อยู่เมืองไทยทำอะไรได้ครับที่นี่เรา
โอ้โห
ทำงานพาร์ทไทม์อาทิตย์ละ4 ชั่วโมงแล้วยิ่งเราพอเราอายุ18เราก็จะได้เงินเท่ากับคนปกติก็อยู่ที่ประมาณ100
อืม
450ช่วงนั้นครับเราก็สามารถทำงานเองได้เราอยากได้เราก็สามารถเก็บเงินซื้อเองได้ไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีแล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่ประเทศนี้ครับที่ เปิดโอกาสให้เราทุกคนสามารถหาเงินให้ตัวเองแล้วก็ดูแลใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ครับ
การคบเพื่อนนี่สำคัญไหมคะ การคบเพื่อนอย่างสมมุติว่าบางคนเมืองไทยบอกว่า ถ้าคุณคบเพื่อนไม่ดีคุณจะเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีกับที่นี่ไหม
ผมว่าสำคัญครับแล้วก็จริงๆมันสำคัญกับทุกที่เพราะว่า เรามันมีคำพูดหนึ่งก็คือว่าตัวเราเนี่ยมันจะเหมือนค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้ชีวิตด้วยมากที่สุดก็คือเพราะการที่เราไปคบกับใครอ่ะ
อืม
มันก็บ่งบอกในตัวเองแล้วว่าเราก็คือคนประเภทเดียวกันอ่ะนึกออกไหม
อืม
คือบางคนที่ชอบเรียนเขาก็จะไม่ไป ยุ่งกับคนที่แบบดูดบุหรี่ติดยาอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับส่วนคนที่ติดยาเขาก็มักจะรวมกลุ่มกับคนที่ติดยาส่วนเด็กเรียนเขาจะมักจะรวมกลุ่มอยู่ด้วยกันก็
อืม
ศีลเสมอกัน <laughs> ใช
ใช่ใช่ ศีลเสม่อก็เจอกัน
ใช่ก็คือ อืมเข้าใจนะ
ใช่ ขออีกสักหนึ่งคำถามนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ณตอนเนี้ยบ้านเราก็ยังมีโควิดอยู่เลยนะคะ
อืม
เราก็อยากจะพูดอะไรกับเมืองไทยมั่งไหม
ถ้าเป็นคนไทยก็ทุกคนก็คงต้องดูแลตัวเองนะครับ มัน พูดถึงเราติดตามข่าวที่เมืองไทยนะครับก็ รู้สึกว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยยังมีคนได้รับวัคซีนยังน้อยมากเลยนะครับใช่ไหม
อืมใช่อืม
ซึ่งต่างจากที่ประเทศนอร์เวย์ที่ทางรัฐบาลพยายามจัดสรรหาวัคซีนให้ประชาชนซึ่งตอนนี้ก็เปิดประเทศประกาศเปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคนไทยก็คงต้องดูแลตัวเองกันให้มากๆนะครับเพราะว่า จะหวังพึ่งรัฐบาลแบบที่นี่ไม่ได้
อย่างที่ตัวเองบอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าอยู่นี่ก็คือหมายถึงว่าอยู่ที่เนี่ยมันมีความพร้อมให้เราดูแล แต่ว่าอยู่เมืองไทยนะคุณต้องดูแลตัวเอง
<laughs> ใช่ครับ
นะคะนั้นก็เราก็ต้องดูแลตัวกันเองนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิลเนี่ยให้ประสบการณ์ต่างมากมายเนี่ยสำหรับวันนี้ป้าก็ได้ประสบการณ์จากน้องฟิลด้วยนะคะสำหรับเป้าหมายที่ฟิลตั้งใจสำเร็จมาณจนปัจจุบันนี้นะคะหนุ่มอายุวัย 27 เองนะคะ ประสบความสำเร็จป้าถือว่าจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณอยู่ณจุดจุดไหน แต่จุดจุดนั้นน่ะคุณ happy กับสิ่งที่คุณเป็น ถือว่านั่นคือประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทั้งเราสองคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและก็ดูแลตัวเองนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ